Hello everyone สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูออสอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูออสจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์กัน คุณครูก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆ แจ็คกับจิวค่ะ เด็กๆเอามือขวาขึ้นมาค่ะลูก ทำเป็นอะไรคะ ชู2นิ้วนะคะ ทำเป็นแจ็คค่ะ แล้วเอามือซ้ายขึ้นมาค่ะ2นิ้วเช่นกัน ทำเป็นจิว เอาวางไว้ที่หัวไหล่ค่ะลูก ขยับนิ้วสิคะ ขยับได้ไหม เก่งมาก ทีนี้เราจะมาทำท่าทางประกอบเพลง อุ๊ย ไม่ใช่สิคะ ประกอบคำคล้องจองค่ะ แจ็คจิวนะ ไปพร้อมๆกับครูออสเลยนะคะ วันหนึ่ง แจ็คน่ารัก ปีนไปตักน้ำบนภูเขา ต่อไปค่ะ จิวเป็นเพื่อนกับเจ้า ปีนภูเขาตักน้ำกับแจ็ค โอ้ยแจ็คตกลงมา แล้วร้องว่าศีรษะแจ็คแตก จิวค่ะ จิวก็มองดูแจ็ค ศีรษะเลยแตกเพราะตกตามลงมา โอเคค่ะ อันนี้เด็กๆเล่นที่บ้านกับน้องๆได้นะ อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อของนักเรียนเอง แล้วก็ชื่อของน้อง หรือเป็นชื่อของใครคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้คุณครูออสก็จะพาเด็กๆมาทำงานใบงาน กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะ คลิปที่ผ่านมาเราเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อพ่อแม่นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ วันนี้ก็มีใบงานที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตนเช่นกัน คุณครูมีรูปภาพมาให้ดูค่ะเด็กๆค่ะ ใบงานนี้เป็นใบงานที่3นะคะ เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ รูปภาพของเราจะเป็นรูปภาพครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ออกมาอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าตอนนี้ในภาพมีรูปอะไรบ้างคะ สุนัขค่ะ แมวค่ะ นกค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มีน้อง แล้วก็มีตัวหนูใช่ไหมคะ มีเยอะแยะเลย มีบ้านอีกหนึ่งหลัง ให้เด็กๆสังเกตดูให้ดีนะคะ ใบงานชิ้นนี้คุณครูให้เด็กๆสังเกตรายละเอียดของภาพ แล้วให้เด็กๆเขียนแสดงจำนวนตัวเลขลงในช่องว่าง เด็กๆมาดูข้างล่างนะคะลูก เราจะมีช่องว่างไว้ให้เด็กๆนะ ให้เด็กๆเขียนจำนวนตัวเลขลงในช่องว่างยังไง อ้าวภาพแรก รูปอะไรคะ ถูกต้องค่ะ รูปนก เอ๊ะ แล้วช่องว่างเราต้องแสดงจำนวนใช่ไหมคะ ฉะนั้นให้เด็กๆดูที่รูปภาพของเราสิคะว่ามีนกอยู่ทั้งหมดกี่ตัว เดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 มีกี่ตัวคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ มีทั้งหมด 6 ตัว ฉะนั้นช่องว่างหนูจะเขียนเลขอะไรลงไปคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เขียนเลข 6 นั่นเองนะ ส่วนรูปต่อมาอะไรคะเด็กๆ แมว โอเคค่ะ ให้เด็กๆนับแมวที่อยู่ในรูปภาพสิคะ นับพร้อมๆกันเลยค่ะ กี่ตัวคะเด็กๆ โอ้โห เยี่ยมมาก และให้หนูเขียนตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่อง มีรูปอะไรอีกคะ ดอกไม้นะ เด็กๆนับดีๆนะ แล้วอะไรอีกคะ สุนัขนะ โอเคค่ะ อันนี้ให้เด็กๆทำให้เรียบร้อย แสดงจำนวนลงให้เรียบร้อย เมื่อเด็กๆแสดงจำนวนเรียบร้อยแล้ว คุณครูออสขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ขอให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามนะ โอเคนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ใบงานชิ้นนี้เด็กๆทำได้ไหมคะ คุณครูออสเชื่อว่าง่ายเด็กๆทำได้ทุกคน อย่าลืมนะคะ คุณครูออสรอใบงานเด็กๆอยู่นะคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนำแฟ้มงานมาส่งคุณครูที่โรงเรียนอนุบาลน้องหญิงนะคะ คุณครูมีแฟ้มงานเปลี่ยนให้เด็กๆกลับไปทำที่บ้านอีกนะสำหรับคลิปนี้เจอกับครูออสเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสัปดาห์หน้า บ๊ายบายค่ะเด็กๆ